ระหว่างช่างที่สร้างใหม่ กับช่างที่ทำงาน renovate การ renovate จะมีปัญหามากกว่าเสมอ อ่าวันนี้พี่เอกมาตรวจงานเนาะ ช่วงนี้พี่เอกมีงาน renovate เยอะแล้วก็ตึกที่เห็นเนี่ยเป็นตึกอาคารร้านสีชัยนะครับทำธุรกิจเกี่ยวกับ อ่าทำแว่นตาแล้วก็นาฬิกานะครับแล้วข้างๆอีกนะฮะแล้วก็มีตึกข้างหลังด้วยฉะนั้นเนี่ย ช่วงนี้จะมีลูกค้าหลายท่านนะครับที่ถามพี่เอกเข้ามาเกี่ยวกับงาน renovate นี้พี่เอกจะพยายามสรุปเป็นหัวข้อหัวข้อวันนี้ก็คือ อ่าเราจะเลือก renovate บ้านหรือจะสร้างใหม่ดีเดี๋ยวพี่เอกจะเล่าให้ฟังเป็นหัวข้อหัวข้อนะครับเดี๋ยวไปดูตรวจงานพร้อมกันแล้วก็เล่าให้ฟังไปด้วยนะครับ ตรงนี้เนี่ยกลางตลาดน้ำพุเลยเป็นตลาดเก่าแก่ของจังหวัดจันทบุรีเลยนะครับ อันนี้อันนี้ก็สร้างใหม่นะอันนี้ก็สร้างใหม่เพราะว่า เนี่ยมันเป็น junction ที่เก็บมิเตอร์น้ำเนี่ยรกมากเลยพี่เอกก็ในช่วง renovate เนี่ยก็ต้องคิดเงื่อนไขพวกนี้ด้วยเนาะก็ทำให้มันดูดี นะครับก็เป็นงานกล่องสแตนเลสเลย อันนี้ก็เป็นสแตนเลสอบดำนะครับคืออยากให้ วาง concept เกี่ยวกับอะไรนะ modern luxury หรอก็ทำให้มันออกมาสไตล์นี้นะครับเดี๋ยวไปดูว่า ข้างในที่พี่เอกทำเป็นยังไงบ้าง นี่ โอเคอันนี้ก็เป็นงานสแตนเลส อบสีดำเหมือนกันนะครับ ก็เรื่องความเบาได้นะครับแล้วก็เรื่องสนิมระยะยาวปลอดภัย ตึกนี้ก็เป็นงาน renovate เนาะข้างหน้าก็ renovate แต่นี้ก็เดี๋ยวจะไปคุยอีกที่กัน หัวข้อหลักๆก็คือเราจะต้องคำนึงถึงว่าจะเลือกว่าระหว่างการ renovate หรือการสร้างใหม่ก็คือพี่เอกให้ชวนคิดอย่างนี้สองเรื่องนะครับทั้งงานก่อสร้างใหม่ทั้งงาน renovate ก็คืออันแรกเลยให้คำนึงถึงแบบก่อนนะครับสร้างใหม่เนี่ย ก็ง่ายๆเลยมันเริ่มจากใหม่ออกแบบบ้านให้สวยนะครับพอออกแบบเสร็จปุ๊บคุณก็ไปหาช่างสร้างซึ่งมันก็เป็นขั้นตอนปกตินี่คือขั้นตอนปกติของการที่เราจะสร้างบ้านสักหลังหนึ่งนะครับแต่ส่วน renovate เนี่ยคือคุณต้องดูแล ออกแบบแต่การออกแบบจริงๆก็คือคุณต้องดูว่า โครงสร้างเก่าคุณเป็นยังไงนะครับออกแบบแล้วสวยไหมนะครับก็ต้องหาแบบก่อนทำแบบให้ดีเลยหาผู้ออกแบบดีไซเนอร์มาออกแบบให้ดีนะฮะแล้วก็อันที่สองคือเรื่องช่างนะครับทีนี้พี่เอกให้เทียบกันนะครับ ระหว่างช่างที่สร้างใหม่ กับช่างที่ทำงาน renovate นะครับการทำงาน renovate เราเจอปัญหามากมายอันนี้นะครับบันไดพี่เอกก็สร้างใหม่เพราะของเก่ามันเดินไม่ได้เลยเพราะว่าความชันมันเยอะมากแต่ละขั้นเนี่ยถ้าเป็นสวทั้งหลายคนสูงอายุทั้งหลายคนที่มีอาการทางหัวเข่าพี่เอกก็เป็น คนอย่างพี่เอกยังเดินยากเลยฉะนั้นพี่เอกก็ต้องทุบทุบใหม่หมดทำฟังก์ชันใหม่นี่คือการ renovate นะครับถ้าคุณพิจารณาแล้วทั้งสองแนวทางนะครับว่าคุณมีแบบที่ดีได้คุณหาช่างที่ดีได้ไม่ว่าจะเป็นงาน renovate หรือการสร้างใหม่เนี่ย การ renovate จะมีปัญหามากกว่าเสมอนะครับให้คิดข้อนี้ถ้าคุณแก้ปัญหาสองอันนี้ได้ ก็ดูต่อไปว่าถ้าคุณ renovate แล้วประหยัดกว่าก็เลือกทางนั้นนะครับอันนี้ คิดง่ายๆตามนี้ก่อนนะครับเดี๋ยวคลิปต่อไปเนี่ยพี่เอกชวนคุยเรื่องอื่นเกี่ยวกับการ renovate นะครับเจอกันใหม่ในคลิปหน้านะครับ